สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวนะครับจัดส่งนะครับกับคูโบต้า M9000 นะครับซื้อปุ๊บรับปั๊บเลยทีนี้ลูกค้าจากอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะครับผม ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับใครที่ดูไว้นะครับ ติดตามไว้ตัวนี้ไปแล้วนะครับต้องขอโทษลูกค้าที่ติดตามดูอยู่ด้วยนะครับ M9000 สภาพสวยๆนะฮะคันนี้ยางใหม่4เส้นนะครับ 398,000นะครับคันนี้ก็จบไปอยู่ที่ 375,000 บาทนะครับต่อรองกันเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ก็ลง YouTube นะครับให้ลูกค้าดูว่าตัวนี้ขายแล้วนะครับ กำลังเตรียมออกเดินทางนะครับ ขอบคุณลูกค้าจาก ชัยนาทนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ